ខ្ញុំសូមរីប จับจับยังจับกុំបោះចោល
ยุดยานะครับผม วันนี้มารีวิวรถบัสพัดลม ‘เป๊ก เกาะเรียนไชยนะครับ สุดจริงๆครับคันนี้ นี่โปะหน้าใหม่นะครับผม อัดแน่นเลยครับยุดยานะครับผม
จับจับยังจับกុំបោះចោល
วันนี้มารีวิวรถบัสพัดลม ‘เป๊ก เกาะเรียนไชยนะครับ สุดจริงๆครับคันนี้ นี่โปะหน้าใหม่นะครับผม อัดแน่นเลยครับ
หนึ่งผลงานเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูณนะครับผมคิดฮอดแม่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อบานไปหาแม่น้ำนะครับ
จังบาผีสร้างสุขยา เข้ามายังใจ ยังเป็นแม่ต้องน้ำตาไหล ด้วยลูกชายคนนี้ ต้องอยากนั่งอยู่มาเว้น ใหญ่บ่เป็น เห็นลูกที่บ้านคนดีแต่ลูกแบบนี้ บอกเข้าทาง ลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา ที่สัวแท้ชาตินี้เกิดมา เพราะเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บางคำถามที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันชั่วคักที่ลืมดูแล
รอบนี้เอาใจคนไหนที่ยังไม่เมารอบนี้ขอบคุณไปทุกคนใหญ่ที่โยกด้วยกันครับผม ไปกันสุดโยกไปโยกไปครับตียาวไปทั่วไทยและแผ่บุญ นับหนึ่งนับสองหนึ่งสองสามไป เมาอย่างนี้ โดนสองสามสี่สามสี่สามสี่สี่ มันมาอย่างนี้ ไม่ได้ อยาก มันเป็นความใช่ไหม จะมาไม่สมบูรณ์ได้ สองแม่มาอย่างนี้ สบายใจ สบาย หัวสมองแต่แล้วกูก็เมามากมาย เมา หัวใจจะไหวอากาศจะเป็นแต่แต่
ลั่นจริงๆนะครับ
จะหลับยังไงก็หลับไม่ได้ ถ้าไปคันนี้นะหลับยังไงก็หลับไม่ได้
ใช่สุดจริงๆ